มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับนะ โอ้ มาดูเขากำลังทำอะไรนะครับ แน่
ลักรองเท้ายาคูไปได้นี่ฮะ
ฮะ
เปลี่ยนรองเท้ายาคู
โอ้ย นี่โจรลักรองเท้ายาคูครับ นี่ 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 โอ้ ที่เห็นนะไม่ใช่ลิงนะครับ คน โอ้ คนนะไม่ใช่ลิง ขัดแขน ลงมา ลงมา เปลี่ยนเวรมา มาเปลี่ยนเวรจะขึ้นไปนี่ เออ คำเมื่อยก็ลงมา ป๊าด ทดสอบผัวเมีย อาจารย์ครับ อันคนหรือลิงครับ อยู่เทิงๆ นะครับ คนบ่ คนนะ ไม่ใช่แมวบ่ เพิ่นจะนอนเพิ่นงอกเพิ่นไปเลยเนาะ มันบ่ โอ้ยเนาะ ลงมาเร็วๆ หำน้อย กำลังไต่ลงมาแล้วนะครับ
ลักไม้ไว้แล้วผมบ่พากันไปเอามาอยู่
ยังเอาผมมาเป็นปากของหักเลยไปถามซื้อเถอะ
ไม่ได้เงินซื้อ
ก็มีแพงละมาเฮ้ย เฮาก็ว่ามาขอซื้อไปเอ็ดซุ้มประตูวัดน่ะ โอ้ จะได้มามันปลาเฮ้ย
ไม่ได้เงินซื้อนะ
จะได้มันปลาคู่หนึ่ง เพราะมันได้แต่เสาหนึ่ง อย่างนั้นเป็นคู่กัน
ไปเอาของโต
ตอนนั้นเริ่มมีแล้วมันเยอะ
มันได้ละคลำหนึ่งของตะแกรงอย่างเดียวนี่
ไปเบิ่งทางเกณฑ์น่ะนะ จักยังอยู่บ่ หรือลุงเพ็งคายของจะ
เออ
ทางเกณฑ์ลอดไปตะกี้หั่นนะ
เออ ลง
ของตอ ของตอ เบิ่งทางเกณฑ์ บ่มีน้อยละ โดนตัวเกณฑ์ไอ้ทางเกณฑ์ลอดฮะ
ลัดไปเสือได้ยาลัดฮะ
ลัดทางตีนหน้าในลัดนี่
เออ
โอ้ เยอะอยู่นะ ไม้ลำงามนะ
ก็ว่าบ่ค่อยเห็น
พี่น้องขี้เหล็กนี่เด้ของเขาบ่ได้ยังของเขา
เออ เฮาไปมันอยู่ทางซ้ายมือ
ไปเบิ่ง
เด้อติด
ลักทางหลังมาเด้อเดี๋ยวเด้อ ทางหลังมาเด้อ
จ้า
นะว่าไปอาจจะสายไฟอยู่นะ
นี่ขึ้นไปก่อนจะฮอดงามนี่ ฮอดอยู่บ่ 5 เมตร 6 เมตรฮะ
ทางชูค่ะมีเหิง แต่มันออกไปมันเป็นงามออกไปผู้ว่า โอ้ ว่ามันยาวจะยาวอยู่ แต่มันขึ้นไปแล้วเป็นงามนะ เป็นงามชี้
ปลายฟันในผ้าบาทได้นะฮะ เบิ่งอยู่คมผ้าหาปลายเป็นได้
ได้อยู่
ได้ของหมูนะ
คันมันขึ้นไปจุดเทิงๆ พุ่นล่ะเป็นงามแห่งดีพุ่น 5-6 เมตรแล้วเป็นงามสงาบออกขึ้นนี่เอาไม้ขาดจุดแล้วหันกับ สกรูเข้าหั่นน่ะ
เยอะอยู่ของ
ตั้งอยู่ได้นะเนาะ
เออ เยอะอะนะคะ
7 เมตร ตัดไว้เดี๋ยวนี้ฮะ ตัด 7 เมตร
โอ้ เอารถ
ฟังเมตรหนึ่ง หรือว่า 6 เมตร
เอาไปเรือไปเก๋ เอา เรือจะเอารถได้
ได้ โอ้ย เป็นหน้าเทศช่องไทยไป 30 ตันพู้น
เออ เทศอยู่เนาะ
มื้อละ 10,000 จ้างมาแล้ว ยามมื้อมาจอด
ใดตะกร้าว่างๆ กัน
โอกาสนะ
ให้ตะกร้าจ้างตะกร้ามา เอามาให้
รถคนเอาไปล่อขึ้นจะมีขึ้นแล้ว ไม่คัน
บ่แล้ว
เฮ็ดน้ำมีตาแล้วลงมาคนยังขึ้นตะเดียว
เอาลอกอันนั้นแหละ
เอาอัน
เหล็กสามอันน่ะไปจ้ำแกงจ้างก่อนนะ
นี่นะ ไอ้คือไม้หินห้านี่ก็ได้นี่ครูบา
มันกิ้ง
ไม้ยาวกี้นี่
นี่ เขาเจออยู่
กายขึ้นนี่ งัดนี่มากิ้งกิ้ง
หามทำไม
ทางเดียว
มันกิ้งไม่ได้ ไม้ขุดไปยาวขึ้น
ได้ คนทางบ้านที่ดูดขึ้นเลยแหละ
โอ้ย หลานตามาเอ้ย สมชื่อว่าหลานตามาอดีเนาะ
เฮือนก็ตั้ง 3 ตันแล้ว
สมชื่อว่าหลานตามาอดี
ไอ้สามขาไปตั้งหิ้วมันก็ได้สำหรับ
ล้มทำไม
คอยเดี๋ยวถ่ายซบเลย
ให้มันเป็น
ฟันทางนี้เสียหักทางพุ้นได้ ไปสายไฟได้ ฟันทางนี้หักไปสายไฟได้
ลงบักน้ำก่อน เอาบักรถ
ทางหลังมาเลย ทางหลังมาเลย เพราะแง่นี่ดึงมาพี่ ไปยัดสายไฟขาดฮะ
ขากระต่อมือช่างดูนี่
คือไปนั่งนางงามนะเดียว คัก
อย่าไปฟันทางนั้นเลย
ฟันทางนั้นระเบิดมันหักแอบบุฮะ
เอามาเสียซะ
ฟันทางพี่บ่
เออ หลังมันนั่นละ มันเงียบบอลลงฮะ
ไปนั่งสมุเจ้าฮะ
มันพอดี ตีนมันกับเก้านิ้วหนึ่งพอดี มันจะพายจากงามตีมันลมปั๊บ <laughs> เช้าไปขึ้นไปแค่กับการน้องเก่ง ไม้สำหรับผ้านี่มันซุบปับงามตีนพอดี
ป้าตะเดชเอาถือแต่ถือเกิงเฮือนผม
ทางหลังนี่ ทางหลังทางโตพี่ก็ได้ ทางสันมันนี่ เออ เออ เอาทางสันมันล่ะ มันหักแอบ งับความนาลงนั่นเลย
โอ้ มัดเถอะไว้ โอ้ เสือ มันมีอันนี้ไปบ่
เจ้าก็มีมัดไว้ในมือเจ้าหาโหน่งอย่างเดียวเลย
โหน่งมันนั่น
โหน่งในผู้บานี่มันหมายเอา
มาเด้อตอมเด้อ
มีบ้าเนาะ ยะลูกอ่ะ
เอาไปไว้นำตะโกนกับผม
ยะนี่อาจจะไม่
อยู่นำกันไม่ได้คนชื่อกัน เอาไฟ
บักมาจากบ้านเยอะเด้อ มันหอมนี่ทั้งเทงทั้งข้างก็ยังมีละลง มุ่นเทงเขาดีกว่า ค่อยเลย
ได้ได้ ประหยัดกับลำที่ร้านเอ็ดได้ลำทับเราตะปุย
ไม่นะ
<laughs> มันมีทับเราเขาบอกเดินเซ่ โอ้ย บักมันนี่ร้านกับลำ ลำนี้ลำที่ร้านเอ็ดเลยเบอร์น้อยเอาแล้ว
เนาะ บักมาหน้าเสือไปเสือเล่าเขาไปเนาะ
ยืนดู
งบ
ยังหลายกูว่า ยังหลายบ่ฟ้าวเฮ้ยคือว่ามันลักแอบเฮาจะโง่
แอบเซมนามันจังบ่แอบ
เมื่อนั้นก็แอบจะแอบอันนั้นแล้ว
แล้วพาวา
ดึงเลยแม่ดึงเลยแม่ดึงเลยแม่พ่อจะไม่กำลังสิโน้มลง
ดึงตะมามาสักแอบตะมามาเลวหาตะมา
โน้มสิลงมันพากันตาเสียกแลนวันนี้แม่มันก็แอบใช้สายไฟเลยว่ะ
ตะมาซะแล่นแล้ว ดึงนะแม่ดึงนะแม่เพราะว่า
แทนที่สิดึงไว้
ตะมามาแล่นก่อนหมู่
ไม่ลงมาแทนที่สิดึงอะมันอวยไปพากันปล่อยเสือกโอ้ย
สายไฟรุดย้อนกาโพดอะไรบ่นี่ฮะ
เออ
เออ
ขาดพุด
เออ
เออ
มันจะมีขาเลย
ดึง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 พาจะไม่หลุดทั้งเทิงคนเราพากันป้าเสือกเลยวันนี้แม่ แทนที่สิดึงมันเล่นแกขึ้นไปพ้น น่า ลงมันลงแล้ว
ทับแล้วว่าแย่มันละทับตะมาแล้ว
เออ มาแล้วมันทับมันก็ทับแล้ว
ดึงนะแม่
เห็นไหมมาแล้วละแล่นหนีไหมแล้ววันนี้แม่
ดึงนะแม่ดึงนะแม่เพราะว่าคนแห่งญาติตายแล่นเพราะว่า
แล้ว เอาเข้าไป แต่เดี๋ยวมดแห้งก็ต้ม
เอาข้าวขึ้นไปส่งพุ่นไปเลย
ไม่ห่อข้าวขึ้นไป แม่ครูบาจะตายเลยเนาะ
แล้วมันอ่อนมันไม่ได้อ่อนเขาก็เลยได้แต่ว่าผ้าเขาจะบึ้ออ่อนเขาก็โดด
ก่อนเลยนะครูบา
จักตะแกรง
ฟัง
ก็ทม
ไฟมาเลยน้องมือ
จะแกงมาลุ้นวะ
ตะแกรงเขาไปหาน้ำคนก็บอกนั่น
อยู่หันแล้ว อยู่น้ำยายวีหันแล้ว
ไปหาน้ำข้นเหรอผมบอกกูซื้อบอกว่าเอ็ดบึงไปหาน้ำข้นเหรอ
เอายายวีขึ้นกระโดด
โอ้ยไปหมดบ้านนี่เห็นคนบอกนานแล้ว
แล้ววันนี้มันโทษเขาตะโกนได้ลงมือแล้วฮะ
ก็เลยเออ
เอามาในเครื่องใหญ่ฮะ
มาเถอะ บ่
เอาได้แบบนี้
มาไอ้นั่นได้
ทำได้บ่
ฮะ
มาไอ้นั่นได้
เอามาตัดเงามึงเลย
เฮ็ดมันบาปตัดหู
บ่บาปดอก
ตัดตะวังกระไดชุดพูนมันเป็นผมนะฮะ
เอาหมดเลยเดี๋ยว
เอาคนน้อยไปตัดนะฮะเด้อกระไดชุดฮะ
บ่บ่บ่ เอาลงเลย
ตัดหมดแล้วก็แล้วเลย
มันจะได้เอาของมันเงาคนออกนี่
ถ้าไปโคกระจกเอาเถอะ
พักพักพัก
ตัดให้มันตายแหละมันผุให้มันดอกไง
เหนื่อยก็พักหนักก็วาง
เออฟ้าไปเออที่บ้าน
โอ้ยแบน
เอาลงเลยได้ลงเลยได้
จะเฝ้า
ถามวิ่งถามวิ่งทำไม
จีเหรอ ว่าเขามานั่งแบบนั้นแหละ เขาวิ่งแล้วกลัวมันทับ ซักก็เยอะเก่าได้
เออ
ของแซ่บ3 ปีไปเลย
มีมันนัดไปได้เด้อ
อย่าห้าทุกคนอีตังฮะ
มันนัดไปนี่เห็นหมอนอนย่ำชักเยอะมันนัดไปนี่
มันแก่เข้าแดดบ่เฮ้ย
มันแก่ไปเลยไปเลย
มันก็มาเก็บปลาระวังหางหลุดโอ้โห
เออ แม่งความมึง แม่งความมึง
เกทางไปคือบุ
ว่าเนี่ยกูย่านแค่ซะ
ที่ได้ที่ได้ยันตาย
สว่าเดี๋ยวเราว่าเหมือน น่ะอยู่เขากำลังเจอมันไปมาเลยแล้ว มันโทรหากูทีนี่แหละ
ไปเอาเรือใหญ่มาห่วย
โอ้ย นี่เบิ่งไหมฮะทำให้เบิ่งนี้
คดีมาถึงอันนี้ได้
ไม่เอาเพิ่มที่เจอเพื่อนไปคนตัดเนาะ
เออมีการได้คาดเห็น
เจ้าแล้วเป็นคนตัด
นั่นมันมีบาป
อันรักไว้อัน
แต่เดียวก็จะพาลงมาเชือกผูกใส่หันไว้ซะก่อน
เออ
ไม่มีพ่อหมื่นดอกคุบาว้าว
อืม เฮ้ย
โหลใต้นั่นแหละ
ยาหัวปวดเหลมันแล้วบอกมันจะ2 อาทิตย์ที่แล้ว
มันมีฮอดเห็นฮอดนั่นฮอด
มันมีฮอดดอกเพราะว่ามันได้ลงคือนั้นมันจะลงมันจะเอฟลงเอฟปลายมันจะลงย่านแต่ตกมันสิดีดไปเท่านั้นล่ะ
มันแอบไปมันแอบลงมันก็หมดแล้ว เห็นมาฮอดนั่นฮอดกินข้าวเจ็ดมื้อ เห็นมันฮอดสายไฟแล้วคนไปกินข้าวเจ็ดมื้อ
แม่นต้อง
หอหลอดไฟอะไร
แล้วเป็นมีแบมแบมตะวันในนั้นดอก
โย
ยามเมื่อคืนเมื่อกี้นี่เดี๋ยวตะมาแลนป้าหาพอค่อยกับตอมว่าดึงไปพอดันไป
เห็นมันฮอดได้มันคืออันหลอดไฟแล้วกินข้าว
ให้ลุยลงเกลละว่าป้าเสือกเลนวันนี้แม่
เออเลวหาแล้วมัน
แทนที่สิดึงให้มันเลนไป
แล่นแล้ว
อย่าตายซ้ำบ่
มันย่านตายซ้ำ
เออ แล่นแล่นเพลงว่ามันว่า
ถือสายไฟแล้วว่าหน้ามันบ่หวิดว่าบอกแล้วว่าโอ้ย
เพลง เพลงบ่แบบ ให้ผู้ชายทั้งหมดดึงไหม
นี่ก็มันมีมามันนี่ก็มันหักแอบลงคือว่าอะไรไป
แล้วก็
แอบง่ายจะได้เสียงแอบหนึ่ง
เออ
มาดอกมามันเข้า
ว่าได้บ่
เออบ่มาดอกแต่ว่าข้อให้มันวิดสายไฟบ่ให้มันลงแห้งก็เอาดอก
เออ
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้มาแท้แม่มาดึงนะบ่ได้ยินบ่เสียงฟันอยู่โปกโปกเพิ่นว้าว
แบบนี้นะ
อาโตเดสะที่ให้กำลังใจเพิ่นว่าบ่มาหาก็มีเหตุ
ยิงกองไปเห็นนะ
ยิ่งกอผัดว่าดอกไปนุ่งส่งบ่เด้อเฮ้ยเพิ่นว้าว
ปั๊บปั๊บพาคุณเข้ามาบัดนี้ฮะ ครับปั๊บพาคุณเข้ามา
โอ้ยมันบัก
ทำมันไม่ได้พาพี่รถทำมันเป็นสะพานย่างหาพาพี่เลย
มันกระลัดแอบลงเฮาอยู่ไว้อยู่
โอ้ย
ไว้
ตายอันนี้แหละมดแดงกัด
จะตอแหลนะไปเลย
เอาแก้วลงทำไมลงทำไม
ตอแหลอะไรเด้อ
มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งแหลงตุ้งแหลง
คนอิหยังตอแหลเป็นกระ
นี่จำจะเลี้ยงน้องมาทำไมมันให้เนอะเลี้ยงมันไม่ทีเลย
บ่ได้
ห้าที
ได้มาว้าว
ทานไฟกัดปากมันตายแล้ว
ห้าที
เสือกนะมันผูกข้อมันยองไว้
นี่จอมเลี้ยงน้องมาทำไม เป็นแง่บ่
เรียกน้องมาตี
เลี้ยงน้องมา
ปาดข้อเลน
เอาบ่ คุณอยู่นำปีแต้ม
นะคมเหมือนเน่าอันนี้
ไปดูตะกบที่ ปุ๊บ ซาร่าไปดู
พวกนี้เป็นโฮฟูโฮอันเงาะแล้วบ่
ไปดูที่
อ๋อแต่ ทงมันจะตัดแล้ว
ไปไหม น้อง
ราคาไม่ได้หนูซุกกระหลอกกินมันบ่ ดอกจัด
มานี่แม่
มาเลย
แรง800,000
ไม่แต่ไม่ได้ประโยชน์
เร็วๆไหมจะตามบอกยายกองสิ
เร็วๆยายกอง
ให้ไม่ทำไม้ในกองค่ะ
ลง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 
เสือน้อยมันดึงไม้เนาะ จะเสือเหยื่อยังดึงห้ามาโหลด
เสือข่าวยายกองแล้วมันหามาถึงบ่
โอ้ยมันเอาหม้อแล้วยันเท่
เอาเสือข่าว โง่เป็นเลยยาย ไปอยู่กับยายกองเร็ว
ขายขายขาย
อยู่แต่จักรยาน
หลานกับหลาน ยายกับหลาน พอเดียว
ดึงไม่ได้มันโจ๊ะ
โอ้ยมันมีดึงมีมากละถ้าแต่มันหักหลัดแอบเข้าไปโน้นโอ้ยเราขึ้นปลาจะไกลแท้พวก
เอาผ้าสุกก็ได้ เอาผ้าสุกก็ได้บ่
มันเอะเลยเมื่อกี้
มันแอะเหรอ
เออตอน ลุงนานว้าวว่ะเฮ้ยไปเบิ่งรับมือ ไม้เนี่ยใบแดงค่ะ
โอ้ยรับเยอะรับเก่ามันน้อยโหได้ทองรับนะฮะ
มันว้าวว่ะเด้อเด้อกอไม่เด้อกไม่ย่าง
นะน้อยทำมาเลยเอ็นทนีมัน มีไรมันมีสาบปกข้าวนี่เห็นไหม
มันถามว่าว่าอยู่ได้
เยอะอยู่เคยเห็นอยู่เนาะ
มันสับอู้นี่มันว้าวหาสับอู้ดินน่ะ อันบอกเขาไปเบิ่งเด้อมันว้าวเป็นน้ำเหมือนมากกอันเด้อกไม่ย่างอยู่เด้อ
เห็นอยู่แล้วก็ระเบิดอยู่ เอ็แล้วมันก็มาเอ็ดทุ่มจะไม่ได้เลยมาเอ็ดคราวเถอะ
อันก็จะได้มาเป็นคู่สุเจ้าเพิ่นว้าวหา
เอ็ดอันอื่นมั้ง
ห้องเอาหมดนั่นแหละไม่ต้อง
แต่มันจะได้มันปลาเป็นคู่ได้ไม่แดงก็ได้คู่ได้ไง
เออ
จะได้มันปลา
แล้วมันปลาแต่เห็นบอกกันที่อันนั้นแหละประเภทว้าวนั่นแหละเห็นคัน
ไม่ได้เยอะมีเยอะซื้อ
เยอะซื้อนี่แหละเนาะ เดี๋ยวคนบริจาคนี่แหละ
ซื้อก็มาซื้อเลยคนนี้จะไปซื้อมา
ยากและกันว่าคิดซื้อมันไม่ได้ยาก
ลายมาลายใครจะขาย
โอ้ย
ระวังเจ้าเด้อตะเดียวเด้อ
มันมีเป็นพี่เด้อ
มันได้บทลีอยู่นะฮะ
เนี่ยมันซาวอยู่นะ
มันมีซ้ำอะมะพร้าวนี่ของหัวหน้าฮะพวกเนื้อปะกอไฟป่าหางน้อย
มันเผาว่าพวกนี้เหนือกว่าพวกนั้น
เออเยอะกว่าก็ไม่มีซ้ำ ผมมะพร้าวนี่ฮะ
มึงไปเบิ่งเขามันเดี๋ยวมันสะ
โอ้
เลยจะเอาเลยเอ็นทนี่มัน
มันมีเฮอ มันจะได้เสา
เสามันมีได้แล้วมันโต
มันว่ามันน่ะเอ็ดคันตัวนั้นหันมันน่ะไว้ไอ้เสาอีพึ่งเสอีพึ่งน่ะผู้เฮิน
มันต้องฮัก
มันว่าว่า ทามันสามบอกโออันอู้ดินน่ะนะสามมันว่า
ลาดบอลปลา
ระวังเจ้าเด้อตะเดียวเด้อ
มันมีฮักเอ็มันฮักมันแอบลงบาดเดียวโลดตาย
มีกันไหมป้าเด่นโอ้ย
มันไม่ได้อันจ้า
นี่ได้ให้ดึง
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม
แตะพอดี
แตะพอดีเห็นบอกคนจับคนอีทาแล้วคนละกอดก็กันเอาไว้
หนามึง
ถ้ามีดึงมาเลย
โอ้ย
มันก็ลงคือนั่นอยู่แล้ว
มาหาคนกันคนมีเห็นหดคน สูด ตามือจนแดงหมด ที่ อันโจมอัน ประตูนี่ฮักกุบ
เอาแค่เชือก
ทำยังไงนะ
แค่เชือกรับไปตาเดียว
แล้ว
ต้มกับเลี้ยงห้างเถอะเนาะ
แม่ลูกๆเลย
รถไถ เอาเชือกไปจะบ้านลงมา
นี่คือต่อนะครับเลย
ต่อตัวไหน
ต่อด้วยตัวกอด
ข้ามาเถอะนั่นแหละ ไปหาเพื่อนเหรอเขาเอาข่าวมาเนาะ
เหนื่อยแล้วแบบนี้ เอาว่าเขาไม่เอาเครื่องเอาแต่เครื่องเนาะ เอาแล้วเขาไม่เอาข้าว
ยัง ได้ดีแล้วผมจะพอมาจะสิหอยังมาแต่ว่า
ไม่ค่อยเป็นว่าไอ้นายนี่ก็ธรรมดาบ่เนาะ
ได้จะสอบไปแล้วเพื่อนเทปต้มไปเลยต้มไปเลยต้มให้มา คือบอกหอมาก ยางน่ะ ว้าจะสิหออันยังล่ะจะว้าวฮะ
ได้หลอดไฟบ่
ไอ้มันยาแตกลงหันแหละ พอเจอไปเลย นี่เรื่อยเรื่อยบ้างนี่
มันได้ตาไว้นี่
เรื่อยบ้าง
สร้างไว้ไหมเดี๋ยวไม่แล้วตะโกนในบาร์แล้วสนามบาร์เนี่ยตะโกนในบาร์มีแล้ว
เรื่องงานนี่ก้อนนี่ เรื่องตัดตัวนี้ก้อน
ตามให้ไปก่อนเอ็ดเอาแล้วยังไม่ได้เจอกันดิ
ให้ได้จับเรือเองได้เปล่าเนี่ยแม่ครูบา
ขึ้นไปราคาสัตว์วักมีวิปักกี้ข้านคือเก่าแล้วอันนี้ตะโกนในบาร์แล้วของแบบนี้
แล้วถ้ามันเขาตัดจำหาแล้วมันก็แน่
ตัดแล้วแม่สาว
เอามาแม่ต่อเพิ่นน่ะแม่ ต่อเพิ่นน่ะแม่ติดเพิ่นน่ะแม่เราไปตัด
ขึ้นไปจนฟันก็ได้ ฟันไม่ได้เค็ม
เนี่ยเด้อ เนาะไฟ
จำได้เลยกะโลปานได้รถไฟห้างแท้หวะ
เพื่อนมันพูดเพื่อนเอารถไฟไปก่อนเป็นคือตะโกน
เห็นบอกเคงกับตัดตายแต่มันน้อยไปแล้วมีคู่กัน
ตัดสามันก็อยู่ดี
กูละว้าวะ
นี่จะบอก ไปตัดอีกแม่เคียง
บ่ตัด
โกน โกน กูว้าวว่ากูน่ะเอาสามอันนี้ไปมากกูได้อันเดียว
ว้าวอยู่ดิตัดสามันพ่อตัด10รถว่า10แต่ยังมี
ทำไมถึงเสียงดังอันนั้นน่ะทำไมถึงเสียงดัง รู้ไหม อันนั้นน่ะ
สรุปแล้ว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ตัด
เสียงดังอันนั้นน่ะทำไม
ตัดข้างล่าง
อันนั้น
จนเหลือแต่ตอนะครับนะ เดี๋ยวผู้ชำนาญมาแล้วนะครับ
อันนั้นได้อันนั้นทำไมถึงเสียงดัง
คนบ่ลืมกันเลย
คนนั่นแหละอันนั้นน่ะทำไมถึงเสียงดัง
ก็เสร็จสิ้นพิธี
อันนั้นน่ะทำไมถึงเสียงดัง
เหงื่อไหลใครย้อย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก
คู่กับฮุกคือกันนะเจ้านี่มีไว้เด้อ
ทางรู้ลูกจะคู่กับเขาอย่างนี้รู้เขาบริวาร
เดี๋ยวก็เก็บนะครับ เก็บตัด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 ลงไปจน เหลือแต่ตอก่อนนะครับแล้วค่อย ทำลายขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ไม่บานเลยข้าวต้มขึ้นยาวออกมา